สวัสดีนะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับผม อ่าไม่ได้มาทำอะไรมากนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ เรามีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับผม จะจำกัดแค่ยี่สิบที่นะหรือยี่สิบเอ็ดที่ก็ได้นะครับ เพราะว่าเริ่มตั้งแต่เลขศูนย์ถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็คือใส่ชื่อตัวละครในเกม ไม่ต้องใส่ดีกับ password นะครับแล้วก็สุ่มหมายเลขที่ต้องการเลือกนะครับ ห้ามสุ่มซ้ำกันนะ ถ้าใครเป็นผู้โชคดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณ หลังพี่ทำงานเสร็จแล้วเลิกนะครับ พี่จะมาเปิดให้นะครับ อ่าแต่ว่า password และ ไอ ดี เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่พี่จะติดต่อไปเนาะ นะครับผมยังไม่ต้องรีบใส่นะ เดี๋ยวคนอื่นเอา ไอ ดี ไปนะครับผม ก็จะได้ประมาณสิบกล่องนะเขาสิบเอ็ดกล่องเหรอ อ่าร้อยคูปองนะร้อยคูปองมันก็ได้ประมาณสิบเอ็ดกล่องนะครับ ก็ได้มีลุ้นนะเผื่อใครจะโชคดีนะครับ ได้ร้านมวยไทยหรือร้าน skin ไปนะ อ่า ก็กิจกรรมใต้ลิงก์คลิปนี้เลยนะครับผม แล้วใต้ความคิดเห็นนี้นะครับ ใครมาก่อนเลือกหมายเลขได้เลยนะครับอ่าจะมีผู้โชคดีอยู่สองคนนะครับ ที่จะได้กิจกรรม จะได้จะได้สุ่มลุ้นรางวัลนี้ไปนะครับ ถึงเปอร์เซ็นต์จะน้อยนะครับ แต่ก็ ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลยนะครับ บางคนสุ่มนิดเดียวก็ได้ก็มีนะ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วน เอ่อ พี่พี่ส่งส่งตรงไหนนะครับ ก็กิจกรรมเลยนะ อ่า นี่นะครับ กิจกรรมนะครับ มีเริ่มตั้งแต่ยี่สิบเก้าสามแต่เราจัดวันนี้ไม่ทันแล้วนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเนาะสามวันถึงวันที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ดูจากนี้ได้นะ นี่นะครับ อ่ากล่องนักชกมวยแห่งอัคคีนะครับร้านนะครับ เพียงเก้าคูปองเท่านั้นนะลุ้นรับ skin ถาวรนะครับยี่สิบเก้าถึงหนึ่งพฤษภาคมนั่นเอง <coughs> เดี๋ยวพี่จะแสดงความคิดเห็นไว้นะครับ แล้วก็คลิปนี้ขึ้นมานะครับ ใส่เลขศูนย์ถึงยี่สิบนะ อ่า เดี๋ยวพี่จะมาสุ่มให้ดูนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผม อ่าขอบคุณผู้ติดตามหกสิบคนด้วยนะครับผม ตอนนี้คนเข้ามาดูแค่คนหนึ่งนะครับผม แต่ไม่เป็นไร พี่ส่งความคิดเห็นไปแล้วนะครับ ก็ บอกชื่อตัวละครในเกมนะครับ อ่า แล้วก็เลือกหมายเลขที่ต้องการนะครับ อ่า ศูนย์ถึงยี่สิบนะครับห้ามเอาเลขซ้ำกันนะ เขียนเลขใช่ไหมครับใช่ครับผม อย่างแรกที่ต้องเขียนคือชื่อตัวละครในเกมนะแล้วเลือกหมายเลขศูนย์ถึงยี่สิบไม่ต้องเลือกหมายยี่สิบหมายเลขนะเลือกแค่เพียงหมายเลขเดียวแต่ห้ามซ้ำกับคนอื่นหลังคลิปนี้ขึ้นมา ในใต้ความคิดเห็นนะครับ ที่พี่ได้เตรียมเอาไว้ให้แล้วนะ ผมไม่ต้องพิมพ์ชื่อก็ได้เนาะดะพิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์เลย คืออยากให้ทุกคนพิมพ์ชื่ออยากให้ทุกคนพิมพ์ชื่อในเกมแล้วก็ ส่งเลขกันเข้ามานะครับหลังขึ้นอันนี้นะอันเก่าเราไม่เอาแล้วนะครับเราเอานี้แทนนะ ใครที่จะเป็นผู้โชคดีนะครับอาจจะมีมากกว่าสองก็ได้เดี๋ยวค่อยดูก่อนว่ามันจะสนุกขนาดไหนนะครับกล่องนักชกแห่งอัคคีนะครับลาดนะ สมมุติว่า มีคนร่วมกิจกรรมสิบคน อ่ะมีคนร่วมกิจกรรมสิบคนคนละหมายเลขถ้าสุ่มหมายเลขที่ว่างเปล่าพี่ก็สุ่มใหม่ เดี๋ยวคนก็รู้ว่าชื่อผมนะอ่ะพี่รู้อยู่แล้วครับ อ่ะก็อาร์มแหละอาร์มหนึ่งสองสามนะครับผมอ่ะ ส่วน ไอ ดี กับ password อย่าให้ใครนะครับไม่ต้องพิมพ์ลงมานะเดี๋ยวพี่จะทักไปหลังไมค์นะครับผม ว่า อ่ะได้ได้หมายเลขนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อ่าไม่ต้องรีบนะครับเดี๋ยวคนอื่นรู้นะส่วนพี่ไม่ได้เอาทำอะไรอยู่แล้วนะครับพี่มาเปิดกล่องนะครับ ให้ดูกันนะครับผมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีและถ้าใครได้นะพี่บอกเลยเลลั่นเลยนะ สองพัน คูปองเลยนะ สองพัน คูปองเลยนะครับผม ไม่ได้แบบถูกๆนะ skin นี้นะโคตรแพงเลยนะครับแต่ถ้าใครแบบ โชคดีหน่อยก็จะได้อันนี้ไปนะครับอ่า ส่วนหมัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องรู้ก่อนว่ามันเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะครับดูกิจกรรมเลยนะ ดูกิจกรรมเลยนะครับ กิจกรรมอยู่ไหนอะ เอ้ยกิจกรรมอยู่ไหน นี่ไง สิบเก้าหมัดนะครับ อือหือสามสิบเก้าหมัดได้ฮีโร่ธรรมดานะ โอ้โห เก้าสิบเก้าหมัดเลยเหรอ เก้าสิบเก้าหมัดนี่มันเท่าไหร่กันเชียวครับผม อืม ลองดูก่อนลองดูก่อน เก้าสิบเก้าหมัด เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไม่หรอกไม่หรอกมันต้องมีคนดวงดีมั้งแหละพี่ว่านะ เก้าสิบเก้า มันไม่คนสมได้เป๊ะขนาดนี้หรอกอ่ะ ก็ไม่ต้องรออะไรมากนะครับใครมาก่อน คุณได้ก่อนแต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนก็ได้แต่อย่าใส่ซ้ำกันนะขอร้องอย่าใส่ซ้ำกันนะครับ พรุ่งนี้ประกาศผลตอนพี่ stream รอบแรก ตอนนี้ยังไม่ต้องเขียนใช่ครับผมใช่หลังคลิปนี้เด้งขึ้นมาแล้วค่อยมาใส่ได้เลยจะนอนหลับก็ได้พี่ว่า ศูนย์ถึงยี่สิบ หนึ่งเลขต่อหนึ่งคนใช่ครับผม จะเอาเลขไหนก่อนก็ได้ไม่ต้องเรียงอ่ะแบบผมจะเอาเลขยี่สิบพี่ใส่เลยยี่สิบผมจะเอาเลขสิบแปดใส่เลยสิบแปดนะ อ่าผมชอบเลขนี้นะ number เลขนี้นะส่วนกิจกรรมนะครับว่าพี่จะสุ่มให้ใครได้ดีนะเดี๋ยวพี่มาเปิดให้ดูนะครับว่าสุ่มตัวเลขเนาะเดี๋ยวเปิดเลยได้ไหม อ่า สุ่ม สุ่มนะครับ สุ่มเลขอ่า นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นนะ ทำไมมันเล็กจัง ทำไมมันเล็กจังอ่ะสมมุติศูนย์นะครับ ศูนย์ถึงยี่สิบนะ อย่างนี้นะครับแล้วก็กด อ่ะเห็นไหมครับ เลขสิบสี่ อ่ะ ก็อันนี้ต้องลุ้นกันอีกทีนึงอ่าว่ามันจะออกเลขไหนนะครับ โอเค เว็บสุ่มก็จะเป็นเว็บหน้าให้น้องเห็นเลย นะครับ จะได้ไม่ต้องว่าพี่แบบพี่แบบพี่อยากให้คนนี้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยไม่นะครับไม่นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่ไปนอนแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับ อันนี้จอมันก็จะเล็กหน่อยเนาะ มันต้องเข้าใหม่นะครับโอเค ยังไงก็ ใครเป็นผู้โชคดีก็ขอให้ได้รัดมวยไทยนะ
การฝึกฝนก็คือการต่อสู้ การต่อสู้ก็คือ
ดีครับจอเล็กเมื่อกี้ออกไปไงเมื่อกี้ออกไปไง โอเคก็ฝันดีนะครับทุกคนฝันดีนะครับแล้วก็อย่าลืมเล่นด้วยนะ ใครถ้ายังไม่นอนก็ถ้าคลิปขึ้นมาแล้วก็เล่นเลยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผม ฝันดีนะครับ อ่าไปแล้วครับผม พรุ่งนี้ลุ้นกัน